3 รุ่นนี้เนี่ย3 character 3สไตล์รังสิตมันร้ายรังสิตรังสิตมันร้าย สวัสดีค่ะ พบกับ MONTER Review BMW Amornprestige ปิ้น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 ปุ้งปุ้งปิ้นปิ้นปิ้น โอเคค่ะ วันนี้นะคะมอนเตอร์เนี่ยพาทุกคนเนี่ยมาออกนอกสถานที่นะคะ กลางแจ้งกลางใจไปเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยมอนเตอร์อย่างที่เห็นเคียปกคลิปเห็นกันอยู่แล้วว่ามอนเตอร์พามาดูอะไรพามาชมอะไร คลิกเข้ามาเนี่ยมันเห็นกันอยู่แล้วเนาะ ก็คือมอนเตอร์เนี่ยเอารถ BMW ที่เป็นรถไฟฟ้าล้วน ตัวชูโรงตัวขายดีที่สุด 3 ตัวหลักๆ มาประชันกัน มาให้ทุกท่านที่กำลังงุนงงครุ่นคิดสับสน compare อยู่ว่า เอ๊ะ ฉันจะไปรุ่นไหน ฉันจะไปยังไง แต่ต้องบอกก่อนว่าทั้ง 3 รุ่นนี้เนี่ย3 character 3สไตล์ 3 คือราคาก็คือห่างกัน คือไม่สามารถที่จะเอามาเปรียบเทียบกันได้ แต่มันเป็นตัวชูโรง 3 ตัวที่มอนเตอร์จะเอามาให้ดูว่า character เด่นๆ ของทั้ง 3 รุ่นเนี่ย เป็นยังไงเหมาะกับลูกค้ากลุ่มไหน เราไปหาคำตอบด้วยกันเลยไป เริ่มเลยเริ่มเลยรังสิตมันร้ายรังสิตรังสิตมันร้าย <laughs> เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่รังสิตกันค่ะทุกคนก็คือใกล้ๆกับโชว์รูม BMW Future Park รังสิตมาเดี๋ยวมอนเตอร์จะไม่รีรอนะคะ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ตอนนี้มอนเตอร์ก็เอามาจอดประชันกันเลยทั้ง 3 รุ่น 3 segment ของรถ BMW ไฟฟ้าล้วนนะคะ ซึ่งมอนเตอร์ขอเริ่มกันด้วยที่ราคาแต่ละรุ่นและระยะทางไฟฟ้าที่เขาวิ่งได้แต่ละรุ่นนะ จะได้เห็นภาพชัดๆไปเลย เริ่มที่ตัว iX3 ตัวเนี้ยที่เราเอามาเนี่ยจะเป็นตัว iX3 M Sport Pro แต่ว่ามอนเตอร์ขอข้อมูลทั้งหมดที่มอนเตอร์จะพูดถึงตัว iX3 ตัวเนี้ยจะขอพูดถึงตัว Inspiring เพราะเป็นตัวที่มีขายอยู่นะปัจจุบัน M Sport Pro จะไม่มีขายแล้วนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันที่ตัวแรก iX3 Inspiring M Sport นะคะ ตัวนี้ราคาไม่ถึง 3 ล้าน ราคา 2,999,000 บาทนะคะ ซึ่งระยะทางไฟฟ้าที่เขาวิ่งได้เนี่ยจะอยู่ที่ 460 กิโลเมตรนะคะ มาตรฐานของ WLTP นะ ไปที่ตัวถัดไปตัว i4 นะคะ i4 ตัวนี้เนี่ยราคา3ล้าน8แสนนะคะ ราคา 3,899,000 บาท ซึ่งระยะทางไฟฟ้าที่วิ่งได้ก็จะอยู่ที่ 483 กิโลเมตร มาตรฐาน WLTP อีกเช่นกัน ส่วนตัวสุดท้ายนะคะ BMW iX40 ค่ะ เจ้าคันนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ 5,299,000 บาทนะคะ ระยะทางที่วิ่งได้สูงสุดอยู่ที่ 425 กิโลเมตรมาตรฐาน WLTP นะคะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลทั้ง 3 รุ่นนี้นะคะ มอนเตอร์ได้ทำคลิปรีวิวแยกเดี่ยวเดี่ยวเดี่ยวของเขาไปกันแล้ว ท่านใดที่อยากรับชม เป็นรีวิวแบบเจาะลึกเดี่ยวๆของแต่ละรุ่นเนี่ยก็สามารถเข้าไปที่ช่องของมอนเตอร์ได้เลยนะคะ มีครบทุกรุ่นที่จอดอยู่ตรงนี้เลย มา เดี๋ยวเราไปเริ่ม character กันแต่ละคันกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลย เจ้าตัว i4 eDrive 35 คันนี้นะคะ มันร้ายยังไง มันร้ายยังไง ตัวนี้ต้องบอกเลยว่า character เขาชัดมากๆสำหรับลูกค้าที่ คือ character นี่ชัดมาเลยนะว่าฉันขอการขับขี่เป็นหลัก ขอ performance เป็นหลัก ขอความสปอร์ตเป็นหลัก ขอความซิ่ง คือลูกค้าที่มาสไตล์เนี้ย จะต้องมอง i4 เลย สมมุติว่าโจทย์ผมดูรถไฟฟ้า แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะเล่นรุ่นไหนของ BMW แต่โจทย์ของผมคือความสปอร์ต ความซิ่ง performance ขับมันขับสนุกคันนี้ คันนี้จะตอบโจทย์สายซิ่ง สายสปอร์ต สายชอบการขับขี่ และยังใช้งานได้ด้วย เพราะอย่างที่มอนเตอร์เคยรีวิวไป 4 ประตูนั่งสบาย ผู้โดยสารตอนหลังก็นั่งสบาย ที่เก็บสัมภาระก็กว้างขวาง คือความที่เขาเป็นคูเป้ คนอาจจะมองว่าเฮ้ยแล้วมันจะใช้งานได้จริงไหม ไม่ใช่มันหล่ออย่างเดียว ขับเท่ๆไปวันๆไม่เลยนะคะ คันนี้เนี่ยเมื่อเทียบกับทั้ง 3 รุ่น เจ้า i4 คันนี้ระยะทางไฟฟ้าวิ่งได้สูงสุดนะ แล้วก็ใช้งานได้เช่นเดียวกัน แต่ถามว่าจะเอาไปลุยป่าลุยฝน ลุยๆ สามารถทำได้ไหมทำได้ แต่อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้น คันนี้ก็คือเหมาะไปเลยกับกลุ่มลูกค้าที่เป็นสายสปอร์ตสายซิ่งนะคะ มา เรามาต่อกันที่ iX3 มาต่อกันที่ตัวที่ 2 นะคะ BMW iX3 Inspiring นะคะ character ตัวนี้เด่นชัดมาก ๆ นะคะ เพราะว่าเขาสร้างบนแพลตฟอร์มของ BMW X3 ซึ่งเป็นรถSUV อเนกประสงค์ของ BMW เป็นรถครอบครัวขนาดกลาง ท่านใดที่โจทย์มาแบบชัดเลยนะว่าหารถครอบครัวที่เป็นรถไฟฟ้า คันนี้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นราคา ออปชั่น ความอเนกประสงค์ ความสะดวกสบายที่ได้ คือคันนี้ต้องบอกว่าคุ้มค่าคุ้มราคามอนเตอร์บอกงี้เลยดีกว่า ถึงขั้นต้องชูตัวขึ้นมาบนซันรูฟซันใจ เพราะว่าตัวนี้อยากบอกมาก อยากบอกว่าขายดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นด้วยเรื่องของราคาที่มอนเตอร์บอกไปทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ แล้วก็ character ที่ชัดๆ นอกจากที่จะเป็นรถครอบครัวแล้วนะคะ ก็เป็น กลุ่มลูกค้าที่ชอบสไตล์การขับขี่รถ SUV ที่เป็นรถยกสูงนะคะ ทัศนวิสัยมองไปการขับขี่คือแบบเห็นเต็มๆชัดๆ แบบขับแบบสูงกว่าคนอื่น กว่าชาวบ้านชาวช่องก็จะเหมาะกับลูกค้ากลุ่มนี้นะคะ แล้วก็ลุยลุย activity เยอะๆขนเน้นขนของเน้นสัมภาระขนบ้านย้ายบ้านบ่อยๆ ตัวเนี้ย ตอบโจทย์ ออกต่างจังหวัดบ่อยๆ บาบาบา คือตรงนี้ต้องบอกเลยว่า สายลุย สายครอบครัว สาย activity สายขนของ สายที่เน้นคุ้มค่าคุ้มราคา คันนี้ ราคาไม่ถึง 3 ล้านได้ค่ะ BMW ไฟฟ้าล้วนแล้ว และระยะทางไฟฟ้าที่วิ่งได้ก็ไม่เลว ถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะมากๆ ตัวนี้ก็เชียร์นะคะ คันสุดท้ายทุกคน BMW iX40 ถือว่าเป็นยนตกรรมที่ innovative เทคโนโลยีที่ล้ำของ BMW ต้องบอกได้เลยว่ารถ BMW ไฟฟ้าล้วนต้องคันนี้เลยที่เป็นตัวจริง เพราะอะไร เพราะเขาไม่ได้ถูกสร้างบนแพลตฟอร์มรุ่นอื่นๆ เขาถูกสร้างขึ้นมาเป็นตัวถังของเขาเลย BMW iX เลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นเหมือนรถคอนเซปต์ที่มาอยู่รถ concept car ที่มาอยู่ในรถจริง ๆ รู้สึกแบบนั้นไหม คือมองแล้วรู้สึกว่าหุยกลุ่มลูกค้ากลุ่มคนที่มอง iX เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่unique มากๆ ชอบความที่เป็นเอกลักษณ์ ความโดดเด่นบนท้องถนน ความไม่เหมือนใครต้องคันนี้ โอเค ราคาค่อนข้างที่จะสูง แต่ถามว่าสิ่งที่ได้ไปแล้วมันคุ้มค่า ลูกค้าที่มองรถ iX เนี่ยจะเป็นลูกค้าที่ชอบความหรูหรา luxury ความสะดวกสบายอยากใช้งานรถที่ชอบใช้งานรถที่เป็นคันใหญ่ ๆ เพราะว่าคันนี้เจ้า iX คันนี้ความใหญ่เขาเข้ากับ iX ความใหญ่เขาเท่ากับ X5 เลยก็คือถือว่าเป็นรถไซส์ใหญ่เนาะใครที่ชอบขับรถคันใหญ่ ๆ ตรงนี้ก็จะตอบโจทย์
ร้อนร้อน
เหมือนจะเป็นลม
อากาศมัน
<laughs> โอเคนะ จะประมาณนี้แล้วก็ท่านใดที่ชอบความ story ต่างๆ คันนี้ก็คือตอบโจทย์ เพราะว่ามากกว่าที่เป็นรถไฟฟ้าล้วนของ BMW แล้วนะคะ เขายังมีstory ที่แบบเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นBMW ส่วนใหญ่ที่เป็นรถนำเข้าจะประกอบที่โรงงานมิวนิกที่ประเทศเยอรมนี แต่ว่าเจ้าตัวนี้ค่ะ ประกอบที่เยอรมนีเหมือนกันแต่คนละเมืองกัน โรงงานนี้จะเป็นโรงงานที่แยกออกมาอีกเมืองหนึ่งซึ่งเป็นโรงงานที่เป็นโรงงานสีเขียว พลังงานสะอาด 100%โอ้โห เอา iX ไปผลิตในโรงงานที่เป็นพลังงานที่สะอาด 100%นะคุณ story มันขนาดไหนไม่ว่าคุณจะขับรถไฟฟ้าที่รักโลกแล้ว คุณยังได้ทราบ story การสร้างของเขาว่าเฮ้ยเออมันแบบมันมีstory อีกทั้งนะคะ เชิญด้านนี้เลย อีกทั้งเจ้าคันนี้นะคะ ยังได้ขึ้นชื่อว่าเป็นรถที่รักธรรมชาติรักโลกยังไงนะคะ เจ้าคันนี้ค่ะ เห็นโลโก้นี้ไหมคะ โลโก้ใบ olive หรือใบมะกอก โลโก้นี้นะคะเป็นสัญลักษณ์บ่งบอกว่าหนังภายในรถ iX ทั้งคันนี้อะค่ะ เป็นการรีไซเคิลหรือการ ฟอกสีทั้งหมดเนี้ยฟอกมาจากใบมะกรูดหรือใบ olive ทั้งคันภายในนี้ทั้งหมดนะมี story ไหมคือสีทั้งหมดเนี้ยฟอกมาจากใบไม้ใบ olive คุณ แล้วก็จุดที่2นะคะก็คือพรมทั้งคันพรมรถเนี่ยที่มากับตัวรถเนี่ยทั้งคันเลยนะคะใช้การรีไซเคิลจากพวกอวนพวกแหพวก สิ่ง จะพูดคำว่าอะไรอะสิ่งที่เป็นขยะใต้ท้องทะเลพูดอย่างนี้ดีกว่าเขาเอามารีไซเคิลทำเป็นพรมให้กับเจ้า iX คันนี้ คือจะบอกว่า พอได้ยินคำว่าหูย iX ใช้รีไซเคิลเหรอโอ้โหราคาตั้ง 5 ล้านกว่า อย่าเพิ่งตกใจมีแค่ 2 จุดเท่านั้นที่เขาใช้ก็คือการฟอกสีแล้วก็การทำพรมนอกนั้นทั้งคันนี้คือพรีเมียมและโครงตัวรถนะคะใช้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์คันนี้ก็บอกได้คำเดียวว่าเน้นความหรูหรา luxury แล้วก็เน้น story ท่านใดที่ชอบก็คือตรงนี้ unique มากๆที่สุดโอเคครบคันประมาณนี้เดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ จากที่มอนเตอร์พาไปสรุปคร่าวๆกับ character ของแต่ละคันที่มอนเตอร์นำมาจอดโชว์วันนี้นะคะ บอกแล้วว่าคือมันไม่สามารถที่จะเอามาเทียบมาเฉือนกันได้ แต่มอนเตอร์แค่จุดประสงค์ที่วันนี้มอนเตอร์เอา 3 รุ่นนี้มารีวิวเนี่ยอยากจะจอดโชว์ให้เห็นเห็นไปเลยว่ารถ BMW ที่เป็นไฟฟ้าล้วนมีรุ่นไหนที่เป็นตัวชูโรงกันบ้าง และทั้ง 3 character ที่มีความโดดเด่น แตกต่างกันคนละสไตล์เนี่ยมันมีอะไรจุดเชื่อมโยงตรงไหนที่มันเหมาะกับลูกค้าที่กำลังตัดสินใจอยู่บ้าง คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ ไม่มากก็น้อยนะคะ เห็นไหมคะ ความ i4 ก็มีกระจังหน้าอีกแบบหนึ่งความ iX3 ก็มีกระจังหน้าอีกแบบหนึ่งความตัว iX40 ก็มีกระจังหน้าอีกแบบหนึ่งก็คือมีความเป็นเอกลักษณ์ของเฉพาะตัวนะคะ ซึ่งมอนเตอร์ขอ 3 คำให้กับแต่ละรุ่นนะคะ คันแรกเลยดีกว่า คุ้มค่า คุ้มราคา อเนกประสงค์ ขอให้กับ iX3 Inspiring นะคะ ขึ้นเลยขึ้นเลยนะ กับตัว i4 คันนี้มอนเตอร์ขอให้คำจำกัดความ 3 คำของเขาคือ rare sport smart เอาไปเลย 3 คำนี้ และ iX Luxury Comfortable Innovative โอ้โห ต้อง 3 คันนี้เลยนะ เนาะหรูหรา สะดวกสบาย มีเทคโนโลยีนะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะทดลองขับ ทั้ง 3 รุ่นเลยนะคะ ดูรถไฟฟ้าอยู่ อยากจะตัดสินใจรถไฟฟ้าของ BMW อยากจะลองขับเทียบกัน อยากจะทราบโปรโมชั่นก็ติดต่อมอนเตอร์มาที่เบอร์ด้านล่างนี้เลย 0990156266 นะคะ อย่าลืมว่าดูคลิปมอนเตอร์
ซื้อกับมอเตอร์
ดูคลิปมอนเตอร์
ซื้อกับมอเตอร์
ดูคลิปมอนเตอร์ก็ต้องซื้อกับมอนเตอร์สิคะมอนเตอร์รอดูแลทุกท่านอยู่นะคะ ไม่ว่าดีลไหน โปรโมชั่นไหนก็คือมาปรึกษามอนเตอร์มอนเตอร์จะเป็นเพื่อนช่วยคิดช่วยตัดสินใจนะคะ ให้คุณลูกค้าทุกท่านได้รถที่ถูกใจได้โปรโมชั่นที่ถูกใจไปกลับบ้านอย่าง happy สำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาลงแล้วมอนเตอร์ก็ต้องขอลาไปก่อนหลายท่านอาจจะงงว่าใส่เสื้ออะไรเนี่ย นี่ค่ะ นั่นน่ะเสื้อ BMW
ตัวเลย
<laughs> ได้เดี๋ยวหาข้อมูลนะคะ <laughs> สำหรับวันนี้มอนเตอร์ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย